กุ้งสดเน้นๆ
สุดยอดเขาท่า
ครับสำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่หน้าเฮือน แซ่บๆกินข้าวแซ่บๆน้ำบ่าวต้อม อู้ สำหรับมื้อนี้ก็มาแต่เฮ็ดเวียกไหมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูทุกคนครับผมมื้อนี้ก็พบปอกับบ่าวต้อมอีกแล้วมาบ่าวต้อมได้เมนูแซ่บๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องอีก
สวัสดีค่ะ
เป็นเมนูแซ่บๆมื้อนี้อู้ยของแซ่บเบิ่งๆตำบักหุ่งแซ่บๆมื้อนี้
ค่ะ
อู
เมนู้ ตำกุ้งสดยั่วๆค่ะ
ตำกุ้งสดครับมื้อนี้ ตำกุ้งสดมากับข้าวปุ้นมื้อนี้อุ้ยกับข้าวปุ้นนึงมะเขือเทศ ที่เด็ดเลยมะเขือเทศมากับปิ้งไก่ปิ้งหนึ่งมื้อนี้ผักกับผักแกมก็สิมีมะเขือคือเก่าเอาแซ่บๆครับมื้อนี้แซ่บๆน้ำบ่าวต้อมลงมือครับลงมือสาวไพพร
ฟ้าฟ้าฝนกำลังตก
ปาดมื้อนี้มากินข้าวมื้อนี้พิษจะได้ข้าวเจ้ามากก็แซ่บคือเก่าล่ะครับมา ข้าวเจ้าแซ่บๆกับบ่าวต้อมเนาะ อู้ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อู้
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน
อืม ของแซ่บมื้อนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆมากับข้าวเจ้า คำใหญ่ๆ มาครับมา ตำกุ้งสดใส่ข้าวปุ้น อืม โอ้เขือ เขือกรอบครับ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ แซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้
เมนู
อืม
ตำแซ่บๆ อืม อืมอืม ใส่ความ
ผักบุ้งก็มีครับ
ใส่ผักบุ้งมาหน่อยนึง
มา คุยตำบักหุ่ง ปาด แซ่บๆน้ำกันครับบาดนี้
อืม
อืม
ข้าวปุ้นเป็นติ๋วเลย อืม อืม
กุ้งสดเน้นๆ
สุดยอดเขาท่า
ครับสำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่หน้าเรือน แซ่บๆกินข้าวแซ่บๆนำบ่าวต้อม อู้ สำหรับมื้อนี้ก็มาแต่เฮ็ดเวียกใหม่ๆครับ
คนกลางให้จากหน้าเนาะ
เฮ็ดเวียกใหม่ๆ ขึ้นมากินข้าวเที่ยงนำกัน
<laughs> มาแต่สวน เอิ้นพี่น้องกินตำส้มแซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
กรอบเนาะ
กำลังขึ้นมาแต่สวนครับมาแต่เฮ็ดเวียกอยู่นี่ บ่าวต้อมไปเฮ็ดเวียกมาขึ้นมากินข้าวเที่ยง พาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะ อู้
พันพัน <laughs>
ได้ปิ้งไก่มาแกล้ม อืม อืม
เหงื่อไหล
อืม บรรยากาศกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ฮ้อนคักครับ อืม ก็ฮ้อนเนาะมื้อนี้ มาฮ้อนก็แซ่บคือเก่า แซ่บๆนำกันมื้อนี้
เอา
เมนูแซ่บเมนูฮ้อนมื้อนี้
เอาฝนสิตกพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อเนาะบ่ต้องมันเอา
อืม
หน่อยปกแป๊กปกแป๊กมาแล้วกันนี้ อืมขอตูดก่อน
กุ้งสดคำใหญ่ๆ อืม
ข้าวปุ้นกินน้ำบ่ล่ะอืม
มะเขือเทศนี่เขาเอิ้นมะเขือเทศเบอร์รี่เลยเนาะสามีพรเนาะแม่นบ่
จังว่าเด้อ <laughs>
มะเขือเทศเบอร์รี่ สมปวยรวย
เป็นงามแฮะ อืม กินอ้าวบักเขือเทศค่อยสิ
มา
ผิวพรรณดีเขาว่า
กุ้งสด กุ้งสดเน้นๆมื้อนี้
เขาว่ากินกินบักเขือเทศผิวพรรณสิดีเด้อบ่ต้อง อืม เป็นสมน้ำ แดดๆนี่มันแซ่บนะ
ครึ้มฝนแต่ว่าฝนบ่ตก ย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาพอจะเอาเอาฮ้อนๆครับมื้อนี้ ขึ้นจากเฮ็ดเวียกมากินข้าวเที่ยงนำกัน
ว่าจะ
อืม
จะบ่ได้ถ่ายคลิปหรอฝนหน่อยมากค่ะว่าแต่ฝนสิตกนำบ่ตก ท้าให้
อืม มา กุ้งคำใหญ่ๆ อืม
อะไร อะไร เหงื่อแตก
อืม มากุ้งอีกจักคำ อืม หวานกลมกล่อมแห้งกุ้งใหม่สดๆ
เขือเทศ
อืม
อ้อ <coughs>
เหงื่อไหลไข่ย่อยครับ ของแซ่บของเด็ดมื้อนี้ อืม
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนมาหยุมนำกัน
ครับ
<laughs> หยุมเส้นกับปุ่น
มา แซ่บๆน้ำบ่าวต้อม เมนูเผ็ดฮ้อนของแซ่บมื้อนี้
อือ
อืม อู้แซ่บคักแซ่บคักมาแซ่บคักเนาะสามพรเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวต้อมบ่ว่าสิเป็นทางไกลทางใกล้ครับแซ่บๆนำกัน
อืม
คันมักคันถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับเมนูแซ่บเมนูตำส้มกุ้งสดมื้อนี้บ่าวต้อมสิขอไว้ส่ำนี้ก่อนอู้เผ็ดฮ้อนแฮงเนาะสาวพรเนาะ
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
ครับ อ่ะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนคันมักคันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์เนาะครับมาถาลุ้นกันใหม่เนาะบ่าวต้อมสิลาพี่น้องไปก่อนมาถาลุ้นกันใหม่ว่าบ่าวต้อมสิได้เมนูแซ่บๆตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องอีกครับ
ค่ะ อันกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเมนูแซ่บเมนูเด็ดเนาะค่ะ
ครับ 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 ไปลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ